สวัสดีครับ พบกับผมครูซอส วันนี้เราอยู่กับหัวข้อที่มีชื่อว่า มีหรือไม่ใช้ there is there are หรือเปล่า แน่นอนครับ วันนี้หัวข้อที่เราจะพูดถึงกันก็คือ การใช้ there is กับ there are นั่นเองสองคำนี้ครับ มีความหมายแปลว่า มี ใช้เพื่อบอกว่า มีอะไร หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่า เราจะใช้บอกว่ามีอะไรทำไมเราไม่ใช้ have กับ has ที่เราเคยเรียนมาล่ะ ครูซอสอยากจะขออธิบายแบบนี้ครับว่า have กับ has แปลว่ามีก็จริง แต่ใช้เพื่อบอกว่าสิ่งนั้นใครเป็นเจ้าของ อย่างเช่น ครูมีแมวหนึ่งตัว ครูก็จะบอกว่า I have a cat เห็นไหมครับ ระบุเจ้าของว่าเป็น I หรือครูนั่นเอง หรือตัวอย่างหนึ่งนะครับ หล่อนมีบ้านหนึ่งหลัง She has a house เห็นไหมครับ บ้านหนึ่งหลังนี้ก็ถูกระบุเจ้าของว่าเป็น she has หรือหล่อนมีนั่นเอง กลับมาที่ there is กับ there are นะครับสองคำนี้จะใช้เพื่อบอกว่ามีอะไร แต่ไม่ได้ระบุเจ้าของ คือกล่าวขึ้นมาลอยๆ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างทีละอันกันดีกว่าครับ เราจะเริ่มต้นจาก there is there is จะใช้กับคำนามที่เป็นเอกพจน์ หรือว่ามีหนึ่งสิ่งหนึ่งชิ้นนั่นเองง่ายๆ อย่างเช่น ผมจะพูดขึ้นมาลอยๆว่า มีปากกาอยู่แท่งหนึ่ง There is a pen เห็นไหมครับ นอกจากคำนามที่เป็นเอกพจน์แล้ว there is ยังจะใช้กับคำนามที่ไม่สามารถนับได้คำนามที่ไม่สามารถนับได้อย่างเช่นพวกของเหลว ของที่มันมีจำนวนเยอะๆ อย่างเช่นทราย ข้าวเมล็ดข้าวเนี้ย ผมเราใช้ there is อย่างเช่น ครูจะบอกว่ามีน้ำอยู่จำนวนหนึ่งครูจะใช้ว่า there is some water มีนมอยู่จำนวนหนึ่ง There is some milk ง่ายไหมครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ there are กันบ้างนะครับ there are เราจะใช้กับคำนามที่เป็นพหูพจน์พหูพจน์ก็คือคำนามที่มีตั้งแต่2ชิ้นหรือ2สิ่งขึ้นไป และก็เป็นคำนามที่นับได้ด้วยอย่างเช่นคุณจะบอกว่ามีปากกาอยู่2แท่งคุณจะใช้คำว่า there are two pens ง่ายไหมครับ มีแมวอยู่3ตัว There are three cats ง่ายไหมครับ สรุป there is เราจะใช้กับคำนาม ที่เป็นเอกพจน์ แล้วก็เป็นคำนามที่ไม่สามารถนับได้ หรือว่า uncountable noun ส่วน there are เราจะใช้กับคำนามที่เป็นพหูพจน์ แล้วก็คำนามนับได้นั่นเอง จบไปแล้วครับวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ยังไงก็อย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ